วันนี้เวลา 14:30 น.สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จออกณวังสะปทุม พระราชทานพระราชวโรกาสให้ รองศาสตราจารย์จอมพงษ์มงคลวนิชนายกสมาคมศิษย์เก่ามหาวิทยาลัยวิสคอนซินแห่งประเทศไทยนำศาสตราจารย์เจนนิเฟอร์มนูกิน อธิการบดีมหาวิทยาลัยวิสคอนซินเมดิสันและคณะเฝ้าทูลละอองพระบาท กราบบังคมทูลรายงานความก้าวหน้าเกี่ยวกับความร่วมมือระหว่างมหาวิทยาลัยกับประเทศไทย และทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายของที่ระลึกในโอกาสที่มหาวิทยาลัยครบ 175 ปี ในโอกาสนี้คณะกรรมการบริหารและที่ปรึกษาสมาคมศิษย์เก่ามหาวิทยาลัยวิสคอนซินแห่งประเทศไทยร่วมเข้าเฝ้าทูลละอองพระบาทด้วย ต่อจากนั้นทรงเป็นประธานในพิธีลงนามบันทึกความเข้าใจด้านการศึกษาวิจัยนิวทริโนไอซ์คิวบ์ระหว่างมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย สถาบันวิจัยดาราศาสตร์แห่งชาติองค์การมหาชน และสถาบันการจัดการปัญญาภิวัฒน์กับมหาวิทยาลัยวิสคอนซินเมดิสัน ในโอกาสนี้คณะกรรมการมูลนิธิเทคโนโลยีสารสนเทศตามพระราชดำริ สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี คณะผู้บริหารมหาวิทยาลัยวิสคอนซินเมดิสัน มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย สถาบันวิจัยดาราศาสตร์แห่งชาติองค์การมหาชน และสถาบันการจัดการปัญญาภิวัฒน์ร่วมเข้าเฝ้าทูลละอองพระบาทด้วย พิธีลงนามบันทึกความเข้าใจด้านการศึกษาวิจัยนิวทริโนไอซ์คิวบ์ครั้งนี้ เพื่อเพิ่มความเข้มแข็งของความร่วมมือทางด้านฟิสิกส์ของนิวทริโนและส่งเสริมการดำเนินงานด้านวิศวกรรมขั้วโลก ระหว่าง 4 สถาบันในประเทศไทย ร่วมกับศูนย์ฟิสิกส์ดาราศาสตร์อนุภาคไอซ์คิวบ์วิสคอนซินสหรัฐอเมริกา นอกจากนี้ยังถือเป็นก้าวสำคัญสู่ความร่วมมือระยะยาว ด้านการวิจัยทางวิทยาศาสตร์ จะนำมาซึ่งการวิจัยที่ล้ำสมัย ความก้าวหน้าทางเทคโนโลยี และส่งเสริมการฝึกฝนบุคลากรที่มีความสามารถสูงรุ่นต่อไปในประเทศไทย ตลอดจนกระชับความสัมพันธ์ทางวิทยาศาสตร์ระหว่างสองประเทศ ทั้งจะเป็นเครื่องมือผลักดันให้เกิดการศึกษาวิจัยขั้นสูง โดยบูรณาการองค์ความรู้จากสหสาขาวิชาในการขับเคลื่อนการวิจัยทางวิทยาศาสตร์ เทคโนโลยีและนวัตกรรม พร้อมกับพัฒนาขีดความสามารถให้แก่นักเรียนนักศึกษา นักวิทยาศาสตร์รุ่นเยาว์ คณาจารย์ นักวิจัยและวิศวกร ได้มีโอกาสเรียนรู้และทำงานร่วมกัน ต่อยอดขยายขอบเขตความเข้าใจ และองค์ความรู้ทางวิทยาศาสตร์ยิ่งขึ้นไป